ทำยังไงก่อนตอนแรกตีกลองก่อนเนาะ ที่ไหนก่อน
ตีตรงนี้
อ๋อ กรอกก๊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 อก กรอกก๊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 อก ตุ้งชิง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  ตุ้ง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 กรอกก๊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 อก แล้วอะไรอีกอะท่านั้นอะไร
ท่าลงท่าลง
ท่าลงเอาแล้วไม่มีท่าไปกินงูเหรอ
ไม่มี
เอาตุ้งชิงตุ้งชิง
เดี๋ยวมี งูมาต้องกระทืบรอบอีก
อ๋ออีกรอบนึงเอาตุ้งชิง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 จบแล้วใช่ไหม
ยัง
ยังไงอีกเอาต่อเอา
งู
เอากรอกก๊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 อก ตุ้งชิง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 และอันนั้นอะไรสิงโตสั่นเหรอสั่นหัวเหรอ ตุ้งชิง
สั่นตัวกับสั่นหัว
สั่นตัวกับสั่นหัวแล้วมีอะไรอีก กระพริบตาเหรอ ตุ้งชิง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  แล้วอะไรอีก ก๊อกก๊อกก็ยัง
ก๊อกแล้ว
อ้าวก๊อกก๊อกอ้าวก๊อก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 
แล้ว
อ้าวก๊อกก๊อกแล้วทำไงอีกต่อ
งูมา
งูมาเอา ก๊อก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  เฮ้ย แบบนี้เลยเหรอจบยังนี่
ยังไม่ เอาเดี๋ยวมีสิงโตตัวใหม่มาอีก
เอาสิงโตตัวใหม่อีกตุ้งชิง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 
ตัวใหม่เดินหน้าเลยไม่เดินหลัง สิงโตตัวใหม่เดินหน้าอย่างเดียวไม่เดินหลัง
เอาไม่เดินหลังเดินหน้าอย่างเดียวระวังสิงโตลงมา ไหนอยากกินงูยังไม่ได้กินงูเหรอ
กินแล้วกินแล้ว
จับงูยังไงแบบไหนกรอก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  ตุ้ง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  แล้วยังไงต่อ ตุ้งชิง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  ตุ้งตุ้งชิงจบแล้วใช่ไหม เอายังอีกเอา
มีสิงโตตัวเหลืองสิงโตตัว สีฟ้า
เอามีสิงโตสีฟ้าอีกเอาขึ้นมาตุ้งชิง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 
ฝั่งเป็นสีเหลืองฝั่งนี้เป็นสีฟ้า
อ๋อสีเหลืองฝั่งหนึ่งสีฟ้าฝั่งหนึ่งระวังระวังเนอะ ตุ้งชิงตุ้งชิงตุ้งชิง
เอาดับแล้ว
เอาดับแล้วเอาพอแล้วจบการแสดงหนึ่งคลิปแล้ว ลงเลย
อีกหนึ่งคลิปเป็นตัวสี ฟ้าตัวเดียวแล้วไม่มีสีเหลืองด้วยไม่มีฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนี้สีเหลืองก็ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เป็นสีฟ้าเลย
อ๋อโอเค
หางก็เป็นสีฟ้านะ แล้วก็เกงก็เป็นสีฟ้า
หางเป็นสีฟ้ากางเกงสีฟ้าโอเค
ไปเปลี่ยนเลยนะ
เปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดคือเปลี่ยนตรงไหนอ๋อ ชุดอ๋อเปลี่ยนชุดนั่นคือที่เปลี่ยนชุด คนเชิดคนเดิมเหรอ คนเชิดสิงโตคนเดิมเหรอแค่เปลี่ยนชุดเองใช่ไหม
ใช่
เอาขึ้นมาเลย